ดังนั้นเวลาเอาสินค้าเข้ามาจากประเทศไทยเข้ามาจากไทยนะครับเพื่อน import เข้ามาเนี่ยนำสินค้าเข้าใน IL ของไทยเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์นะครับใช้สิทธิ์ฟอร์ม D ฟอร์ม E หรือฟอร์ม FTA เพราะสินค้าเหล่านั้นอยู่ในกรอบของความตกลงไงอยู่ในกรอบ IL เช่นเอามาจากจีนก็ใช้ฟอร์ม E เอามาจากอาเซียนใช้ฟอร์ม D เอามาจากนอกอาเซียนก็ใช้ฟอร์ม FTA อย่างเช่น ฟอร์ม JTEPA ฟอร์ม A AJ AI AK AI คืออาเซียนอินเดีย AJ คืออาเซียนญี่ปุ่น AK อาเซียน Korea หรือ FTA ไทยเปรูนะครับ FTA ไทยบาเรนนะครับ FTA ไทยอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจะใช้สิทธิ์จะต้องสินค้าเหล่านั้นอยู่ในกรอบ IL เสียก่อนนะครับ ส่งออกสินค้าใน IL ก็คือเราส่งออกสินค้าของเรานะครับที่อยู่ในข่ายยกเว้นเนี่ยไปยังประเทศที่เป็นผู้ซื้อซึ่งเป็นสินค้าในกรอบ IL เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นใช้สิทธิ์ฟอร์ม D ฟอร์ม E ฟอร์ม FTA และฟอร์ม A เราขายไปอเมริกา เราได้สิทธิ์ GSP แต่ไม่ต้องใช้ฟอร์ม A เป็นประเทศเดียวที่ให้สิทธิ์ GSP แต่ไม่ต้องใช้ฟอร์ม A แต่ถ้าขายไป EU อิตาลีเยอรมันยังต้องใช้ฟอร์ม A อยู่ขายไป รัสเซียยังต้องใช้ฟอร์ม A อยู่นะครับเพราะว่าอะไรประเทศเหล่านี้เขาไม่ได้อยู่ในกรอบความตกลงใดๆกับเราเนี่ยแต่เขาให้ GSP กับเราเราจะใช้สิทธิ์เขาเราก็ต้องส่งฟอร์ม A ไปให้ผู้ซื้อในประเทศที่ซื้อ แต่ประเทศอื่นนะครับอย่างเช่น JTEPA เราก็ส่งไปของไทยญี่ปุ่นแล้วก็ส่งฟอร์ม JTEPA ไปผู้ซื้อในญี่ปุ่นผู้ซื้อในญี่ปุ่นก็ลดอากรขาเข้าบ้านเขาส่งไปให้จีนผู้ซื้อจีนก็ลดอากรบ้านเขา ส่งไปให้อินโดนีเซียเขาก็เอาฟอร์ม D ไปลดอากรขาเข้าบ้านเขาอันนี้คือการใช้สิทธิ์ของกรณีสินค้าใน IL ของประเทศผู้ซื้อนะครับ นอกจากนี้ก็ใช้สิทธิ์ ACFTA กับ ACFTA GSP ก็คือ ซื้อมาใช้สิทธิ์ AEC เอาเข้ามาเป็นศูนย์ส่งออกไปที่ FTA หรือว่านำเข้าจาก FTA ไปเป็นศูนย์ส่งออกไปที่ AEC เป็นศูนย์ส่ง FTA เป็นศูนย์ส่ง GSP เป็นศูนย์ เห็นไหมฮะนี่คือการบริหารงานสิทธิประโยชน์ภาษีกรระหว่างประเทศซึ่งถ้าเราบริหารตรงนี้เป็นนี่นะครับสินค้านำเข้าส่งก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ เราก็ได้ศูนย์ผู้ซื้อก็ได้ศูนย์ต่างคนต่างได้ เขาจะซื้อสินค้าจากเรามากขึ้นแล้วก็จะขายสินค้าได้มากขึ้นเพราะเราใช้สิทธิ์ยกเว้นอากรนำเข้านะครับอันนี้คือสิทธิประโยชน์ภาษีกรที่เกิดจากความตกลงทางการค้าระหว่างประเทศนะครับ หรือ ถ้าเราใช้สิทธิ์ใดๆไม่ได้เราก็ชำระภาษีอากรไปตามปกติและขอชดเชยมุมเงินซะ การชดเชยมุมเงินก็หมายความว่าอย่างนี้ครับหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะครับ